มาต่อครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองสิบห้า ซึ่งเป็นถนนสายไม้ดอกไม้ประดับ ที่ใหญ่ น่าจะที่สุดของประเทศหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือที่อื่นมีใหญ่ก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับ ถนนเส้นนี้จะยาวเจ็ดกิโลทั้งสองข้างทางจะขาย อย่างเงี้ยเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นไม้เล็กไม้ใหญ่ไม้แต่งสวนมีครบหมดทุกอย่าง อันนี้คือ ทางที่จะไป วัดพระสิทธิ์ได้ด้วยนะครับ เป็นวัดดังในย่านนี้ แล้วก็ ถนนเส้นนี้ อยู่ในเขตอำเภอขององครักษ์จังหวัดนครนายกแล้ว ในแผนการท่องเที่ยวไม่น่าไม่ไม่เห็นมี อยู่ในลิสต์การท่องเที่ยวของนครนายก เขาจะมีแต่พวกเขื่อนขุนด่าน น้ำตก หลายๆที่ ก็ประมาณนั้น อันนี้ก็ ผมไม่รู้ว่า เขามาตีตลาด ตรงนี้แตกได้อย่างไร เพราะว่า ก็เข้ามาลึก ทั้งเจ็ดกิโลมีแต่แบบนี้ทั้งนั้นเลย ทั้งซ้ายทั้งขวา มีแต่ไม้ดอกทั้งนั้น จริงๆแล้วคลองสิบสี่ก็มีเหมือนกันแต่ไม่เยอะเท่านี้ อีกประมาณสี่กิโลถึง วัดพระสิทธิ์ ก็จะให้ดูดอกไม้สองข้างทางต้นไม้ไปก่อน อันนี้มีตึกขึ้นมากั้น หนึ่งที่ ต่อไปก็ไม้ดอกไม้ประดับอีกเหมือนเดิม ก็ขับรถมาเรื่อยก็มาถึงเขตของ วัดพระสิทธิ์ ข้ามคลองย่อยมาอีกคลองหนึ่ง ก็เหมือนจะ จบถนนสายดอกไม้ที่ประมาณสักเจ็ดกิโล แต่ก็มีทำ อยู่ก็เหมือนกับว่าเป็นที่เพาะเลี้ยงและนำไป สู่ที่ขายหรืออะไรประมาณนั้น ตอนนี้ผมเข้ามาที่ชุมชนวัดพระสิทธิ์แล้วเดี๋ยว สักพักหนึ่งจะเข้าไป เที่ยวในวัดหรือจะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศของวัด ว่าเป็นอย่างไร